ตอนนี้หมอจะหยิบผักกินแล้วนะคะ โอ้โห กินเองเขาเลยนะคะ มีทั้งหมด5คำ เขาจะกินทีละคำจนหมด ถ้าไม่ห่อไม่กินค่ะ เด็กคนนี้ มองหน้ามายิ้มหน่อยอร่อยไหมคะ สัมภาษณ์
อร่อยค่ะ
อร่อยมากแค่ไหนคะ
แล้วค่ะ
น้องหมอกชอบกินผักมากเลยเหรอคะ
เป็นค่ะ
มองที่มือถือหน่อยนะคะ
ค่ะ
แล้วน้องหมอกกินผักมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
อันบักค่ะ
อ๋อ ตั้งแต่เด็กๆเหรอคะ
ค่ะ
ใครเป็นคนสอนกินคะผัก
มากินเอง
โอ้ชอบกินเองตั้งแต่เด็กเลย
มาของเอง
หมอกสอนเอง ผิวคุณหมอกดีไหมคะ ผิวอะค่ะ
ชุมหมดดี
ดีมากไหมคะ
ดีมาก
หมอกนี่คือผิวดีมาก แล้วฟันก็ขาวด้วยใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
แปรงฟันหลังกินข้าวทุกมื้อใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ
อย่างนี้ไงช่วยยิ้มแล้วทำท่าน่ารักน่ารักหน่อยค่ะ ค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆด้วยนะคะ